ดึงสติ อย่าแตกสลายเพราะใคร Ep.2 อย่าทุ่มเท จนต้องเปย์ ทั้งกายใจ เพื่อนๆคะ การเปิดเผย ชัดเจน จริงจังจริงใจ ใครๆก็ชอบ ถูกไหมคะ แต่ในเรื่องความสัมพันธ์ หากมันมากเกินไป จะทำให้ความตื่นเต้น ความน่าค้นหา ลดน้อยลง และอีกฝ่ายจะมองเราเป็นของตาย ยังไงก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ เราพร้อมเสมอ ความเกรงใจ การให้เกียรติจะน้อยลง เราจะเป็นคนลำดับสุดท้ายที่เขานึกถึง ในทางตรงข้าม หากเราให้เท่าที่เราได้รับจากเขา เมื่อรู้สึกถูกเอาเปรียบ ต้องปฏิเสธ